สวัสดีค่ะ วันนี้ทางงานพัสดุนะคะ จะขอแนะนำค่ะ เป็นกรณีตัวอย่างขั้นตอนวิธีการการส่งซ่อมงานวัสดุครุภัณฑ์ต่างๆค่ะ
อุ๊ยทำไมกดไม่ได้อ่ะ อุ๊ยโน้ตบุ๊กเสีย พี่อ๋อยโน้ตบุ๊กหมวดสังคมเสียดูให้หน่อย
อ่ะถ้ากรณีที่โน้ตบุ๊กเสียนะคะ อันดับแรกคือต้องทำบันทึกข้อความค่ะ ถ้าเป็นของกลุ่มสาระให้แจ้งหัวหน้าสาระ แต่ถ้าเป็นของฝ่ายให้แจ้งรองฝ่ายค่ะ
ถ้ามันเป็นของกลุ่มสาระสังคมก็ต้องทำบันทึกข้อความถึงหัวหน้ากลุ่มสาระใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ยโอเคค่ะเดี๋ยวหนูไปทำบันทึกข้อความก่อนนะ เสร็จแล้วจะต้องเอาไปให้น้องพัสดุใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อน้องอดุลวสีโอเคค่ะขอบคุณค่ะ น้องมุกโน้ตบุ๊กพี่อ่ะพี่ทำบันทึกข้อความเสร็จแล้วหัวหน้าหมวดพี่เซ็นแล้วรองก็เซ็นแล้วผอก็เซ็นแล้วพี่ต้องทำไงต่อคะ
โอเคเดี๋ยวจะดำเนินการให้นะคะเดี๋ยวประเมินราคาให้แล้วก็เดี๋ยวจะติดต่อไปเอานี้ไปให้ร้านเขาดูให้ว่าเท่าไหร่
อืมโอเคงั้นพี่ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครูประนอมเดี๋ยวเอานี้ไปร้านไปประเมินราคาก่อนนะคะ
โอเค
เอ้ยเดี๋ยวโทรบอกราคาพี่เหมียวดีกว่า ฮัลโหลค่ะพี่เหมียวมุกได้ใบประเมินราคามาแล้วนะคะให้พี่เหมียวมาเอาใบประเมินราคากับมุกแล้วก็ไปติดต่อที่งานแผนได้เลยค่ะ
โอเคค่ะหลังจากกรณีแรกเลยที่เราถ้าเราสามารถซ่อมบำรุงได้เราก็จะเอาเข้าร้านแล้วก็ซ่อมตาม step ของพัสดุก็จะจัดซื้อจัดจ้างให้ทันทีแต่กรณีที่2คือกรณีที่เมื่อเราไปประเมินราคาความเสี่ยงของการซ่อมแล้วมันสูงถ้าเรายกเลิกหมายถึงผู้บริหารได้ไม่อนุมัติตรงนี้ปุ๊บเราจะต้องมากลับมาย้อนมาที่เจ้าของ ครุภัณฑ์วัสดุนั้นว่าเราจะทำยังไงถ้าวัสดุครุภัณฑ์นั้นมีอยู่ในโครงการที่ขอในปีงบนี้อยู่แล้วเขาก็สามารถไปกระจายตรงนั้นได้ซื้อใหม่ได้เลยแต่ในกรณีที่เขาไม่มีวัสดุหรือครุภัณฑ์ที่อยู่ในโครงการแต่แรกดังนั้นกรณีนี้เขาจะต้องพิจารณาในกลุ่มสาระเขาเองว่าเขาจะซื้อใหม่แล้วทำยังไงถึงจะมีงบถ้าหากเมื่อจัดสรรในงบถัวเฉลี่ยในงบแล้วไม่มีก็จะต้องทำบันทึกข้อความเสนอถึงผู้บริหารว่าจะจัดสรรงบตรงไหนให้
ค่ะ จากคลิปวิดีโอตัวอย่างที่คุณครูทุกท่านได้รับชมไปนะคะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถที่จะสอบถามได้ทางฝ่ายงานพัสดุได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้รับชมในวิดีโอตัวอย่างของเรา ขอขอบคุณค่ะ